งงดิ งงดิ ไปบ้านลุงพลกันทำไมเนาะ ตกลงลุงพล เป็นคนดังไปเลย ดังได้ยังไง ก็ยังงงๆ ทุกวันนี้ก็ยังงงๆอยู่ ตกลงลุงพลดังเพราะอะไร ดังเพราะใคร ดังเพราะพวกเราใช่ไหม ที่เป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม ที่ไปทำข่าวให้ลุงพลดัง หรือว่าลุงพลดังเพราะลุงพลเอง งง ก็ยังงงอยู่ ใครรู้ช่วยมาตอบทีสิว่าดังเพราะอะไร จริงๆแล้วมันเป็นคดีน้องชมพู่หรือเปล่า อยู่ๆลุงพลก็ดังขึ้นมาได้ ก็ยังงงอยู่ งง ก็ยังงง งงในงง งงมาก ใครช่วยมาตอบทีสิว่าลุงพลดังเพราะอะไร ตอบที ใครรู้ช่วยมาตอบทีนะคะ มากดใต้คลิปใต้เม้นต์ไว้เลยค่ะ ว่าดังเพราะอะไรนะ อยากรู้มากเลย ขอบคุณมากนะคะ